สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับทาง supersub Thailand นะครับ ก็วันนี้มา สรุปวิเคราะห์นะครับแชมเปี้ยนส์ลีก 2023/2024 โซนตอนล่างกันนะครับ โซนตอนบนผมวิเคราะห์ไปแล้วเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ มาเริ่มดูตารางคะแนนของโซนตอนล่างกันก่อนนะครับ อันดับที่ 1 เป็นบางกอก FC ครับมี 6 คะแนนจากการชนะ 2 นัดนะครับ แล้วก็เป็นเจ้าบ้านแล้ว 2 นัดติดต่อกันนะครับ อันดับ 2 สงขลา FC มี 4 คะแนนนะครับ จากการชนะ 1 เสมอ 1 นะครับ แล้วก็เป็นเจ้าบ้านมาแล้ว 2 เกมนะครับ อันดับ 3 เป็นม.ปทุมธานีนะครับ มี 3 คะแนน จากการแพ้ 1 นัด แล้วก็ชนะ 1 นัดนะครับ เป็นการออกไปเยือน 1 ครั้ง แล้วก็เจ้าบ้าน 1 ครั้งนะครับ อันดับ 4 เป็นพัทลุง FC มี 2 คะแนน ไปเยือน 1 ครั้ง ไปเยือน 2 ครั้งเลยนะครับ เก็บมา 2 คะแนนนะ อันดับ 5 ม.น้อยกรุงเทพนะครับ มี 1 คะแนน จากการ เป็นเจ้าบ้าน 1 ครั้ง แล้วก็ ไปเยือน 1 ครั้งนะครับ สุดท้ายอ่างทอง FC ยังไม่ชนะใครมี 0 คะแนนแพ้ทั้ง 2 เกมนะครับ เป็นการไปเยือนทั้ง 2 เกมเลยนะครับ สัปดาห์นี้จะเตะวันอาทิตย์นะครับของ กลุ่มโซนตอนล่าง โปรแกรมมีดังนี้นะครับ มาวิเคราะห์กันทีละคู่หน่อยนะครับ คู่แรกวันอาทิตย์ที่ 24 มีนา 4 โมงเย็นนะครับม.ปทุมธานีพบกับน้องกรุงเทพม.ปทุมธานีก่อนนะครับ เกมแรกเนี่ย เดินทางไปสงขลาแล้วก็แพ้มา 2-0 นะครับ เกมที่ 2 กลับมาเปิดบ้าน รับอ่างทองชนะไป 4-2 นะครับ โปรแกรมของม.ปทุมเนี่ย ก็จะเป็นเจ้าบ้าน อยู่ 3 เกมเพราะเป็นแชมป์นะครับ ครั้งนี้จะเจอกับม.นกรุงเทพที่มี 1 คะแนนนะครับ ทางม.ปทุมเอง ถ้าในตอนนี้ถือว่ายังเป็นกลางๆอยู่นะครับพอได้ 3 แต้มมาแล้วก็แพ้ 1 แต้ม ดีกว่าเสมอ 2 นัดนะแบบนี้ เพราะว่าแต้มมากกว่าเสมอ 2 นัดอยู่ 1 แต้มนะครับ เกมนี้น่าจะต้อง เล่นอย่างรัดกุมกับน้องกรุงเทพเพราะว่าน้องกรุงเทพเสียไม่ได้แล้วนะครับ มี 1 คะแนน ถ้าม.ปทุมอยากไปม.ปทุมต้องทำฟอร์มที่ดีเหมือน เกมเล่นกับอ่างทองนะครับถ้าผู้เล่นระดับมหาลัยด้วยกันเนี่ย นะแล้วก็ วรวนแววขาวนะครับที่โขก2ประตูล่าสุด ฟอร์มกำลังดีนะครับเซตพีซเนี่ยม.ปทุมทำได้ดีในเกมนั้นนะครับแล้วก็เป็นฝ่าย เก็บชัยชนะเหนืออ่างทองหลังจากที่แพ้เกมแรกมาทั้งคู่นะครับ ส่วนทางด้านมอนอกรุงเทพนะครับ มี1คะแนนตอนนี้แพ้ไม่ได้แล้วนะครับหมดโควต้าไปแล้ว จริงๆเนี่ย มันจะแพ้ได้1เกมนะแล้วนอกนั้นต้อง3แต้มให้หมดถึงจะมีสิทธิ์เข้าไปชิงอันดับ3นะครับ ถ้าตอนนี้โปรแกรมของ นอร์ทกรุงเทพไปเยือนม.ปทุมที่เล่นอยู่ในกรุงเทพนะครับ เล่นที่ราชคามแถวๆไปทางอยุธยา แล้วเกมที่4มารับอ่างทองในบ้านแล้วเกมที่5ไปเยือนสงขลา อันนี้มอนอกรุงเทพก็ยังหนักอยู่เพราะว่าเกมสุดท้ายต้องไปตัดกับ สงขลานะครับมอนอกกรุงเทพต้องคิดว่า3แต้มทั้งหมดถ้าอยากเลื่อนชั้นนะครับ ส่วนม.ปทุมเนี่ย อันดับ เกมที่3อยู่ในบ้านใช่ไหมเกมที่4ไปเยือนพัทลุงเกมที่5กลับมาบ้านรับบางกอก ก็หนักเหมือนกัน เพราะว่ามีเดินทางลงใต้ด้วยในเกมที่4นะครับ คู่นี้สูสี ดูแล้วเจ้าบ้านได้เปรียบเพราะว่าเกมที่แล้ว อยู่ในบ้านเหมือนกันก็ชนะอ่างทอง ถ้านอต ฟอร์มดีๆนะครับก็อาจจะแบ่งแต้มออกมาได้แต่นอตต้องมองไปถึง3แต้มนะครับม.ปทุมเสมอยังไม่เสียหายเลยนะ เพราะเสมอจะมี4แต้มนะครับไปรอลุ้น ที่2อีกครั้งหนึ่งนะ คู่ต่อมา พัทลุง กับบางกอก 6 โมงเย็นนะครับวันอาทิตย์ ที่อบจ.พัทลุงนะครับ พัทลุงไม่เสียหายเสมอมา2เกม บุกมาเสมอนอต 2-2 ที่กรุงเทพนะครับแล้วก็ไปเยือน สงขลาเสมอ 0-0 จริงๆต้องแพ้นะเพราะว่า ในสถิติของในลีกก็คือเสมอในบ้านพัทลุงแล้วไปแพ้สงขลา 2-1 นะแต่ออกมาเสมอถือว่า ฟอร์มดีสำหรับพัทลุงแชมป์ BGC ล่าสุดนะครับ ยังไม่พลาด พ่ายทีมใดในแชมเปี้ยนลีกนะ2แต้มถือว่าน้อยไปนิดนึงเพราะว่า อย่างที่บอกถ้า ชนะ1เสมอ1ยังมี3แต้มเลยนะครับแต่ตอนนี้มี2แต้ม เกมที่3ต้องรับบางกอกทีมที่มี6คะแนน แน่นอนบางกอกต้องมาเอาอยู่แล้วนะครับ แต่ต้องดูรูปเกมว่า โค้ช โอมจิรธดาจำรัด จะเซตผู้เล่นยังไงถ้าเล่นในบ้านแฟนบอลน่าจะเยอะ ขนาดมาเชียร์ที่ BG ยังมีตั้ง 700-800 นะครับ เล่นในบ้านน่าจะ รอดูว่าจะเต็มหรือเปล่าสนามอบจ.พัทลุง นะครับ ถ้าพัทลุง ผ่าน บางกอกได้ เกมที่4ก็ยังอยู่ในบ้านอยู่ รับม.ปทุมเกมที่5ไปเยือนอ่างทอง ก็เบาหน่อยเพราะอ่างทองนี่หลุดวงโคจรไปแล้วนะครับ นี่แหละเกมนี้เกมสำคัญของพัทลุง รอดูผลว่า ถ้าสมมุติได้3แต้มจากบางกอกนี่มีสิทธิ์ทะลุขึ้นไปเลยนะ จะกลายเป็น 5 และอีก 2 เกมเก็บให้ได้ จะกลายเป็น 11 มีสิทธิ์ลุ้นชิงที่ 3 ด้วยนะ อันนี้มองในมุมพัทลุงนะครับ อ่ะรอดูนะครับคู่ที่ 2 เป็นพัทลุงเจอกับ บางกอกนะครับ คู่สุดท้ายอ่างทองพบสงขลา แน่นอนตามตารางคะแนนอ่างทองคง รับมือสงขลาไม่ไหว นะครับแต่การเล่นในบ้านถ้าจะต้อง เอาแต้มก็ต้องเล่นต่อหน้าแฟนบอลนะ ถึงเขาจะไม่ได้มี เป้าหมายเลื่อนชั้นแต่เขาเคยอยู่ T2 มานานแล้วนะสำหรับอ่างทอง FC ในยุคแรกๆอันนี้ต้องรอดูว่าอ่างทองจะ พลิกฟอร์มตัวเองกลับมาฟื้นได้หรือไม่นะครับส่วนสงขลาแน่นอนต้องไปยำแน่นอน อาจจะต้องเปิดเกมลุกตั้งแต่แรกเลยนะครับเพราะว่าเกมนี้เป็นเกมสำคัญ ถ้าได้3แต้ม จะเก็บเป็น7แต้ม นะครับแล้วสงขลา จะต้องมาเยือนบางกอก อีกครั้งหนึ่งเกมที่4แล้วกลับบ้านไปรับนอต ในตอนนั้นนอตอาจจะปิ๋วไปแล้วก็ได้ใครจะไปรู้นะครับเกมนี้เป็นเกมสำคัญของสงขลาที่จะ พาแต้มไปอยู่ ใกล้10แต้ม11แต้มอะ มากที่สุด แล้วเกมที่4มาวัดกับบางกอกอีกครั้งหนึ่ง จะมาตัดแต้มมันเองหรือว่าใครได้3แต้มไปกลับมันก็6แต้ม นะครับเพราะฉะนั้นมันพลาดไม่ได้ อ่ะนี่คือคู่ที่3นะครับ ดูแล้วอ่างทองคงไม่ไหวอ่ะดูสภาพแล้ว นะครับ เจอทีมแข็งแกร่งอย่างสงขลา อันนี้เป็นโปรแกรมในวันอาทิตย์นะครับ มีเตะกันอยู่3คู่มี4โมง1คู่6โมง2คู่เลือกดูกันนะ สุดท้ายนะครับมา สรุป แข้งต่างชาติทางฝั่งขวานะครับเป็นโซนตอนล่าง ในตอนนี้นะครับที่มีสีเขียวๆเนี่ยคือยิงในรอบแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ สำหรับบางกอก ก็ คนที่ยิงได้เยอะคือ ดูดูนะครับคาร์ลอสลิมายิงไป14ประตู ส่วนเซยะโคจิมะ ยิงไป4ประตูแต่ซัดใน แชมเปี้ยนลีกไปแล้ว2ลูกนะครับ เอดิสันยัง6ประตูเหมือนเดิม นอร์ทกรุงเทพนะครับมีคนที่ยิงแชมเปี้ยนลีกได้ก็คือ คิมซองซู ยิงไป1ประตูนะฮะ มอปทุม ที่ยิงในแชมเปี้ยนลีกได้แล้วคืออิลิกคูมิ ยิง1ประตูจากเดิมยิง ในลีก17ประตู วันนี้ยิงเยอะ เยอะมากเลยนะครับ อ่างทอง อ่างทองก็จะเป็น คารามไอดริชนะครับ21ประตู แต่ยังยิงแชมเปี้ยนลีกไม่ได้นะ คูซิเหยาเฮอร์มันยิงแล้วในแชมเปี้ยนลีกนะครับในลีกยิงไป8ส่วนสงขลานะครับอาริยู ยิง1ประตูในแชมเปี้ยนลีก ในลีกยิงไป5ประตู ส่วนคนที่ยิงเยอะของสงขลาคือ อาซิกี้ ยิง12ประตูนะครับ พัทลุง สีเขียวๆก็คือ ออสวันโด นะครับ เนโตยิงไป1ประตูในแชมเปี้ยนลีก แล้วก็โจนาธานเบอร์นาโดยิง1ประตู ในลีก2คนยิงรวมกัน31ประตู ต้องถือว่า3ประสานในแดนหน้าของพัทลุงมีผลในทุกๆเกมเลยนะครับ มิสดายิง6ประตู นี่เป็นสรุปให้นะครับสำหรับแข้งต่างชาตินะครับ สำหรับ ก่อนเกมนัดที่3แชมเปี้ยนส์ลีก2023 2023/24 นะครับเราดูว่านัดที่3ผลจะเป็นยังไงแล้วนัดที่4จะเริ่มเห็นแล้ว นะครับกับนัดที่5สุดท้ายแล้วใครจบอันดับ1อันดับ2นะครับ ดูตามนี้เลยนะครับใครจบอันดับ1อันดับ2จะไปชิงที่1กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ เลื่อนชั้นอัตโนมัติสำหรับ แชมป์ ส่วนอันดับ2ไปชิงอันดับ3กันอีก2วีค นะครับน่าจะพักวีคของ สงกรานต์1วีคแล้วก็มาเตะกันต่อเลยนะครับ ประมาณนี้สำหรับ วิเคราะห์กลุ่มโซนตอนล่างนะครับ ขอบคุณมากครับ